ที่นี่คือสถานี รถนะครับ หรือว่าท่ารถของเมืองไซนะ แขวง อุดมไซนะครับนี่บรรยากาศยามเช้านะ ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับนี่ครับ โอ้ย มันจะอยู่ติดเป็นรอบล้อมรอบด้วยภูเขานะเมืองนี้นะ นี่คือบริเวณ ที่จอดรถนะครับ ที่รับส่ง สายใต้นะของ เมืองไซนะ นี่ครับ
ท่านผู้โดยสารเชิญทราบ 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 ขอเชิญท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังเมืองนาหม้อ ท่านผู้โดยสารเชิญทราบ ท่านผู้โดยสารเชิญทราบ
ดูครับรถเวียดนามนะรถเวียดนาม
ขอเชิญท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังแขวงบ่อแก้ว
สีดำนะฮะ
กรุณาขึ้นรถ พนักงานจะไปเช็กปี้และกຽມออกเดินทางแล้ว
นี่ประกาศ
ຂໍຂອບໃຈ
อันนี้เป็น
Welcome to all passengers.
ร้านอาหารที่ว่าเขาเปิดอยู่ใน
Kind attention. The bus to Bokeo Province
บขสนะ จะมีพวก
about to leave.
ปิ้งไก่ปิ้งเป็ด
The ticket check is about to come.
ปิ้งปลานะเป็นร้าน อาหารนะครับ
Please get on the bus and have your
พื้นเมืองนะอาหารพื้นเมืองโอ้มีไก่ดำด้วย
passes ready for inspection.
แกงหน่อไม้
Thank you.
จะมีไส้กรองไส้กรอก มี
ท่านผู้โดยสารเชิญทราบ
ตับ โอ้ตับงัวตับอะไรนี่
ท่านผู้โดยสารเชิญทราบ
คล้ายๆกันนะแล้วก็มีพวกส้มตำส้มตำอะไรเงี้ย
ຂໍເຊີນ ທ່ານຜູ້ ໂດຍສານ ທີ່ ຈະເດີນທາງໄປຍັງແຂວງ ບໍ່ແກ້ວ
นี่ครับ ก็วางขาย
ກະລຸນາ ຂຶ້ນລົດ
เป็นแถวเลยใครที่จะขึ้นรถเดินทางไกลก็สามารถมากินได้
ພະນັກງານຈະ ໄປເຊັກ ປີ້ ແລະ ກຽມອອກ ເດີນທາງ ແລ້ວ
นี่
ຂໍຂອບໃຈ
Welcome to all passengers. Kind attention. The bus to Bokeo Province
อันนี้ปิ้งอะไรตับ ตัวเล็ก นี่ตับอะไรเนี่ย
about to leave. The ticket check is about to commence.
งัว ตับหมู อ๋อตับหมู
Please get on the bus and have your ticket or passes ready for inspection.
ตับ หมู อันนี้ไส้ไส้อั่ว
Thank you.
แล้วก็ผักดอง เออยำผัก ไก่ดำ
ท่านผู้โดยสารเชิญทราบ
มีไก่ดำด้วย
ท่านผู้โดยสารเชิญทราบ
เซินทราบเซินทราบ
ຂໍເຊີນ ທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະເດີນທາງໄປຍັງແຂວງບໍ່ແກ້ວ
เนี่ยขายขายกันหมดเลย
ກະລຸນາຂຶ້ນ ລົດ ພະນັກງານຈະໄປເຊັກປີ້
เนี่ยคนลาวเหนือเขานิยม
ແລະ ກຽມອອກ ເດີນທາງ ແລ້ວ
อันนี้เขาเรียกว่า
ຂໍຂອບໃຈ
ยำผัก นะ
Welcome to all passengers.
ไม่ใช่ไม่ใช่ผักดองนะเป็นยำผัก
Kind attention. The bus to Bokeo
ยำผักนี่จะกินแก้มกับ พวกเนื้ออะไรต่างๆนะยำผัก
about to leave. The ticket check is about to come.
มีให้เห็น ทั่วไปในตลาด
Please get on the bus and have your ticket or passes ready
เนี่ยขายเหมือนกันหมดเลย
inspection. Thank you.
คนนี้แถวนี้เขากินตะเกียบนะคนลาว เขาไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ จกจกข้าวเหนียวจิ้มนะเขาใช้ตะเกียบกินแล้วทุกวันนี้ ตำหมูบ่ อ๋อตำหมูอันนี้แหนม แหนมหมูเตะ แหนมหมู แหนมงัว อ่าบ่ฮู้คนขายบ่ฮู้บ่เป็นหยัง นี่ครับเขาก็มานั่งขายเนาะ นี่นี่เห็นทุกร้านเลย <coughs> อันนี้เขาเจ้าเอิ้นมาอย่างเนี่ย ซุปผักเนาะนี่เขาเรียกซุปผัก ซุปผักนะ ซุปผักเด้อซุปผักเขากินกันเยอะในเมืองลาวนี้ <coughs> นี่ครับโอ้มี Foodpanda ด้วย ร้านอาหารสั่ง Foodpanda ได้ด้วยนี่ นี่ร้านอาหารจีน ร้านอาหารจีนนะฮะ ไม่พลาดเลยอาหารจีนนี่ ควันขโมงโฉงเฉงเลยครับเพราะว่าปิ้งย่างกัน นี่ปิ้งปลาปิ้งปลาน้อย ปิ้งปลาขาว มีแจ่วด้วยนะโอ้แจ่วบองแจ่วบอง แล้วก็มีพวก แล้วก็จะมีพวก เครื่องในเนาะไส้กรอกไส้อั่ว เนี่ยมีวางขายกันเยอะแยะเลย เหมือนกันทุกร้านเลยคล้ายๆกันนะการขาย แล้วก็จะมีเอ๊ะทำไมผมไม่ค่อยเห็นส้มตำส้มตำเลยแถวแถวเมืองนี้เนาะ หรือก็ไม่นิยมกินส้มตำกันเนาะ นี่ครับ นี่ ชื่อร้านเขา จะเหมือนเหมือนกันหมดเลย ขายเหมือนกันหมดเลยเนาะ <laughs> ขายคือกันหมด อ๋อ ขายเหมือนกันเลย มีเฝอด้วยมีเฝอด้วย เนี่ยขายเหมือนกันหมดเลยมีต้มหมูด้วย
ฮะ กินเฟอแล้ว เฟอข้าวเปียกข้าวซอย
มีเฝอด้วย มีเฝอเนื้อตุ๋นบ่
ฮะ
มีเฝอเนื้อวัวตุ๋นบ่ เนื้อวัวต้มอ่ะ
ต้มหมดยังแต่ลวก
อ๋อมีลวกมันมันเหนียวเนาะ เนื้อวัวมันเหนียว
ลวกกับลวกหลายมันงัวอัน ว่ามันงัวหยาบ
อ๋อไม่หยาบ บ่หยาบบ่ว่า
บ่หยาบ
ถ้าตุ๋นเนี่ยมันแซ่บ
ข้าวซอยละเออ
อ๋อเขาเจ้าเฮ็ดสิ้นสด
สิ้นต้มเปื่อยข่อยหมด
เออเสียดายเนาะ
ทุกมื้อก็มี
อ๋อทุกวันมีวันนี้หมดวันที่ผมมาเนี่ยมันหมดแต่ว่า <laughs> ทุกวันน่ะมี <laughs> แสดงว่าเราซวย
ยังต้มอยู่
<laughs> อ๋อกำลังต้มอยู่มันยังไม่สุกยังบ่เปื่อย นี่ต้มสิ้นสิ้นงัวบ่
แม่นต้มเปื่อยแหละ
อันนี้โอ้โดนได้เนี่ย
โดนแท้
มันแรงพูดแล้วที่ได้กิน
สวยพุ่นสวยพุ่นจะได้กิน
สวยๆพูดแล้วเออ
สวยพุ่น
ผู้ได้ที่ทากินระบาดเนี่ย
ตาบ่ได้แล้ว
<laughs> มาแรงกันมาอีกมาไหม โอ้ ต้มซุป
บ่มีกระเพาะ
ซุปเปื่อย นี่
แม่
สิ้นงัวสด
เออ
สิ้นเฝอสิ้นเฝอ ข้าวซอยก็มีเนาะ
มี
เออข้าวซอยนี่มีทุกร้านแหละ
แม่น แต่ห้านข่อยแซ่บที่สุด
อ๋อในในบริเวณนี้คือร้านนี้แซ่บที่สุด
แม่น
ซื้อร้านยังอ่ะ
น้ำพร
ร้านสาวพร
แม่น
สาวพรที่ดังใน ในไอ้นั่นบอก TikTok <laughs> สาวพร TikTok บอก
คันบ่แซ่บเราซีเบิ่งแล้วเจ้าซีแต่ละห้านเด้อ
อ๋อถ้าถ้าไม่ถ้าไม่อร่อยเขาไม่เอาตังค์ร้านเนี่ย เนี่ยเขาจะมีผักให้ด้วย
อ่า
ใครที่กินเฝอเขาจะมีผักไว้นี่ มีผักอย่างแน่
สามอย่าง
ผักสลัด อันนี้อันนี้ที่จับนั่นคือผักอย่าง เนี่ยอันนั้นแหละ
กันกันกำ
บอกภาษาถิ่นบอก
กันกำพอแล้วไม่ต้องสลาย
ไม่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันเมิด
แม่นสลายกินมันไปแล้วมันเหี่ยวซื่อ
<laughs> แม่มันจะเหี่ยว แล้วก็บักพริกบักเพชรบักเพชร บักเพชรแล้วก็มะนาว เขากินคล้ายๆเวียดนามเลยเนาะเวียดนามก็ก็มีแบบนี้ เนี่ยลวกเสร็จแล้วก็ใส่เส้น อันนี้เขาเรียกเส้นใน โอ้เหมือนเหมือนก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
ๆก๋วยเตี๋ยวหั่นแหละ
เออ มันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ข้าวซอยบ่ ข้าวซอย
อันนี้มันเฝอเส้นใหญ่
อ๋อเฝอใหญ่
อ่าข้าวซอยมันจะใส่อันนี้
ไม่ใช่ข้าวซอย ข้าวซอยใส่
หน้าข้าวซอย
อ๋อนี่ข้าวซอยใส่นี่
อืม
คนละแบบกัน ถ้าถ้ายังสี่จะจะกี่พันกีบอ่ะ
เก้าห้าพัน
สาวห้าพัน ยี่สิบห้าพันกีบ ห้าสี่สิบสี่สิบบาท สี่สิบห้าสิบเนาะไม่แพง ก็ราคาประมาณนี้
เนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนี่ร้านอาหารที่บกส อ่าบกสเมือง เมืองไซเนาะ นี่ร้านนี้อร่อยที่สุดมาเลยอยู่ปากทางเข้าเลยร้านแก